ว่านะจะยากดีมีจนยังไงคนไทยก็ไม่ทิ้งกันคุณ
อ๋อ
อย่างล่าสุดเนี่ยพี่คิงก่อนบ่ายเอาจริงๆก่อนหน้านี้เราก็อ่านข่าวเข้ามาตลอดว่าร้านอาหารเขาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบล้มไม่เป็น่ท่าเหมือนกันจากโควิดแบบนี้นั่นเองนะคะตัวเองก็เดือดร้อนค่ะแต่ว่าพี่คิงก่อนบ่ายเนี่ยบอกเลยว่าไม่ยอมแพ้เรื่องนี้แล้วก็อยากจะส่งต่อน้ำใจดีๆให้กับคนอื่นด้วยนะคะไม่ลืมบ้านเกิดจริงๆค่ะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พี่คิงบอกเลยว่าพี่น้องที่นั่นลำบากค่ะก็เลยขนข้าวสารอาหารแห้งกันไปเลย400ชุดค่ะไปแจกจ่ายกลุ่มผู้ประกอบอาชีพกลางคืนอันนี้เป็นอาชีพแรกๆนะที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะพี่คิงเนี่ยบอกกับทีมข่าวเราว่าด้วยความที่ว่าเขาเองเนี่ยก็เคยเป็นนักร้องนักดนตรีมาก่อนเข้าใจเลยหัวอกคนกลางคืนตอนนี้ไม่มีแม้แต่ข้าวสารจะกรอกหม้อแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ เออ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ โอ้โฮ
โครงการนี้ เราทำเพื่อนักดนตรีจริงๆกลุ่มอาชีพพวกนี้จริงอย่างน้อยผมเชื่อว่าข้าวสารอาหารแห้งพวกนี้น่าจะต่อชีวิตเขาได้อย่างผมเองเนี่ยถามว่าตัวผมเองก็เดือดร้อนได้รับผลกระทบเหมือนกันโดนค่าบ้านค่ารถค่าอะไรโดนเหมือนที่ทุกคนโดนเหมือนกันแต่ว่าใจหนึ่งที่เรายังสู้อยู่ได้ก็คือเรามีกำลังใจ
โอ้โหขอบคุณน้ำใจพี่คิงจริงๆนะ
จะให้พวก
ค่ะ
ตัวเองก็เดือดร้อนแต่ก็ทนเห็นพี่น้องเดือดร้อนไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่